ตัวสิงห์เอสเตทของเขาเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ถ้าเป็นแพลตฟอร์มของเขาที่มองเรื่องอสังหาการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ พอร์ตของเขามีอะไรบ้างเผื่อว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีการที่จะขายเข้ามาใน
อืม
SPRIME บ้างไหม
ถูกต้อง
แม้ตอนนี้จะยังไม่มีก็ตาม <laughs> อ่ะเราอาจจะต้องดูพอร์ตเขาก่อนเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่สปอนเซอร์นั่นแหละที่จะเป็นคนเอาอสังหาเข้ามา
อ่ะ ของเขาเข้ามา
ในกอง trust เนาะ
จริง
อ่ะ ตัวของ Sun Tower ของเรานะคะ ก็คืออยู่ตรงแถว Commercial คือเป็น Office and Retail
อืม
นะ แล้วก็ในตรงกลุ่มนี้ก็จะมีสิงสิงเอ่อ Complex แล้วก็
คอมเพล็กซ์
S Oasis เออนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาเลยเนาะ
ใช่ล่าสุด
อืมตัวนี้ก็เป็น
อืม
Office เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นตัวอื่น
เมโทรโพลิสแล้วก็ไลท์เฮาส์ค่ะ
อ่า ใช่ รวมๆเนี่ยมีอยู่ห้าตึกด้วยกัน
อืม
โดยสัดส่วนเนี่ยตัวของ Sun Tower ก็จะตกประมาณเกือบครึ่งนะ
โอ้ยเยอะมากเลยเหรออ๋อเพราะเขามีสองตึกด้วยหรือเปล่า
ของพอร์ต ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
มันจะตกประมาณสัก อ่า ถ้ารวมพื้นที่ส่วนกลาง